ค่ะผืนต่อไปนะคะ ผืนนี้จะเป็นสีน้ำเงินยกดิ้นฟ้าค่ะ ลายกันนิกาค่ะ เดี๋ยวดูลายชัดๆกันนะคะ ตัวนี้เส้นยืนของเขาจะเป็นเส้นยืนสีน้ำเงินค่ะ ยกดอกด้วยไหมสีฟ้าค่ะ ผ้าพื้นก็เป็นสีน้ำเงินเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนเชิงจะทอเป็น พิงโกค่ะ ดิ้นแบบใหม่ สวยวิจิตรงดงามมากๆค่ะ น้องกนกวรรณจะผ้าพื้นให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้ายาว สี่เมตรห้าสิบ ค่ะ นี่ค่ะ ผ้าพื้นเขา ตัดกับตัวผ้ายกดอกจะสวยงดงามมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผืนนี้จะเป็นสีตะกั่วค่ะ สีตะกั่วนะคะ ชุดนี้ ลายพิกุลพุ่มโบราณค่ะ สีตะกั่วสวยหรูค่ะ ใส่ได้ทั้งงานเช้างานเย็นเลยค่ะ ผืนต่อไปนะคะ สีกรมค่ะ กรมเนวี่ ลายเจ้าจอมค่ะ ยกดิ้นเงิน สวยวิจิตรงดงามเช่นเดียวกันค่ะ สวยเรียบหรูดูโก้มากค่ะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นสีม่วงค่ะ พร้อมผ้าพื้นสีม่วงเลย ผืนนี้เป็นสีม่วงพระเทพนะคะ ลายรุ่งเรืองโบราณค่ะ ยกดิ้นทองค่ะ ส่วนผืนนี้นะคะ ผืนผ้าชุดนี้จะเป็นสีพิเศษมากๆค่ะ เพราะเส้นยืนของเขาเป็นเส้นยืนดำค่ะ เดี๋ยวดูรายละเอียดใกล้ๆเลยนะคะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลแล้วก็ยกดิ้นทอง แล้วสีเขาจะออกมาเป็นแบบสวยแบบสวยพิเศษมากๆอะค่ะ สวยแบบคล้ายๆส้มอิฐ จะว่าเรียกส้มอิฐก็ได้นะคะ ลายพิกุลแก้วโบราณค่ะ นี่ค่ะ ผ้าพื้น สีน้ำตาลอ่อนหรือสีส้มอิฐประมาณนั้นเลยค่ะ โทนนั้นเลย ตัวนี้ค่ะ ลูกค้าที่ถามหายกดอกลอย ยกดอกลอยของเรามีหลายสีเลยค่ะ และหนึ่งในนั้นก็จะมีสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลโบราณจุกดอกลอยดิ้นทอง เชิงดิ้นทองค่ะ ต่อไปเลยค่ะ ดอกลอยสีม่วงค่ะ สีม่วงพระราชินี สีม่วงพระราชินีชุดนี้นะคะ ดูลายจุก ดิ้นเงินใกล้ๆเลยค่ะ จุกดิ้นเงิน เชิงดิ้นเงินค่ะ สีม่วงพระราชินี สวยไม่แพ้กันเช่นกันเดียวกันค่ะ สวยงดงามมากๆค่ะ ผืนต่อไปเลยค่ะ ผืนนี้ก็สวยไม่แพ้กันค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวดูลายใกล้ๆได้เลยนะคะ ผืนนี้จะเป็นสีเม็ดมะปรางบานเย็นค่ะ เป็นผ้าพิทอพิเศษแยกกาบแยกดอกลายมณีจันทร์ค่ะ เป็นผ้าแยกกาบแยกดอกลายมณีจันทร์ค่ะ สีพิเศษเลย สีเม็ดมะปรางบานเย็นค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผืนนี้จะเป็นสีม่วง เขาจะเป็นม่วงแบบไม่ไม่บานเย็นนะคะ เพราะว่าเส้นยืนเขาเป็นสีดำ เป็นสีม่วงแบบสวยเลยค่ะ สีม่วงลายกุหลาบพันปีโบราณค่ะ ยกดิ้นเงิน สวยงดงามเช่นเดียวกันค่ะ ผืนต่อไปนะคะ <coughs> ผืนนี้นะคะเป็นสีม่วงเปลือกมังคุด สีม่วงเปลือกมังคุดชุดนี้นะคะ จะเป็นลายสุริยะฉายค่ะ ลายสุริยะฉายสอดดิ้นเกสรด้วยดิ้นเงิน ส่วนเชิงของเขาจะเป็นดิ้นทองค่ะ ตัดกับตัวดอกยกไหม เชิงดิ้นทองคือตัดกันได้สวยลงตัวมากๆค่ะ สวยวิจิตรงดงามมากๆค่ะพี่ๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีชมพูกลีบบัวค่ะ สีชมพูกลีบบัวชุดนี้นะคะ สวยไม่แพ้กันเลยค่ะพี่ๆค่ะ ลายพิกุลหลวงโบราณค่ะ สีหวานสวย ใส่ได้งานมงคลได้หลากหลายงานมากๆค่ะพี่ๆค่ะ <coughs> สีม่วงพระเทพค่ะ ลายกุหลาบพันปีโบราณ สีม่วงพระเทพลายกุหลาบพันปีโบราณชุดนี้ก็สวยวิจิตรงดงามมากๆค่ะ น้องกนกวรรณอยากนำเสนอชุดนี้ค่ะ ลายนี้จะมีที่ร้านกนกวรรณร้านเดียวเลยค่ะ ลายกนกวรรณนารีโบราณค่ะ สีเขียวค่ะ สีเขียวพญานาค สวยมากๆค่ะ ตอนนี้จะมีแค่สองชุดเท่านั้นค่ะ มีสีเขียวกับสีทองค่ะ สีทองจะเป็นชุดนี้ค่ะ สีทองจะทอลายยกดิ้นทองเต็มสี่เมตรค่ะพี่ๆ เดี๋ยวดูลายใกล้ๆนะคะ ลายกนกวรรณนารีโบราณชุดนี้นะคะ เอาไว้ใส่ตัดชุดราตรีหรือว่าจับนุ่งสดได้เลยค่ะ จะเป็นแบบว่าลายเต็มทอลายยาวเต็มสี่เมตรเลยนะคะ ปกติเราจะทอแค่ลายสองเมตรยี่สิบแล้วก็ผ้าพื้นสีพื้นไว้ตัดเสื้อใช่ไหมคะสองเมตรยี่สิบแล้วก็หน้านางสิบเซน แต่ตัวนี้นะคะพิเศษขึ้นมาค่ะ ทอลายยาวเต็มสี่เมตรเลยค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมขอรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องแอดมินได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีสีทองค่ะ สีทองมงคลยกดิ้นทองชุดนี้ค่ะ ลายพิกุลสมเด็จค่ะ มีผ้าพื้นด้วยนะคะ ยกดิ้นทองทั้งชุดเลยค่ะ ผืนนี้ก็ สีทองเช่นเดียวกันค่ะ ลายกุหลาบพันปีโบราณ ยกดิ้นทอง ลายกุหลาบพันปี สีทองมงคลค่ะ เป็นยกดิ้นเงินนะคะชุดนี้ กุหลาบพันปียกดิ้นเงิน สวยมากๆค่ะพี่ๆค่ะ